หนูเอาการ์ตูนไหมลูก ไม่เอา อยาก
ต้องมึง
ดูการ์ตูนบอกพี่นะ
คิดไปผิด ไม่ต้องมึงห้ามดึงออก
คิ้วขนาดนี้
กับเสือครับ
ขนตายาวด้วย
ไม่ดึงออกไม่ต้องมึง ห้ามดึงนะ
ทำไม ขนตายาว
นี่คือ
นิดเดียวครับคนเก่ง
ข้าวเดียวกับ
พี่ค่อยๆทำให้อยู่ครับ 10% เสร็จครับผม
นะครับ
โอ้พี่เอาออกให้แล้ว
ใจเสาะตัวเขาผิดใจเขาหนี
ไม่สอหรอกครับคุณแม่ น้องเก่งอยู่ครับ
เหมือนดาวจะทบนะพี่ อยู่ดีก็มีคนโดนทบเฉย ร้อนตัว
ไม่พี่เขาไม่ได้ว่าค่ะ
อยากบอกว่าไม่ได้ครึ่งของน้องเลยนะ
พี่เขาไม่ได้ว่าเราค่ะ เก่งมากเลยลูก
โอ้โห
เสร็จแล้วครับป.6 ป.6 เก่งมากๆเลย นี่เลยครับ
ยอมเด็ก ไม่หรอกฉันขอยอมแพ้
คุณแม่ขาคุณแม่เอากลับบ้านไหมคะ
ไม่ค่ะ
เราสู้ได้อยู่
เอากลับมากลับมายางมา
ดูไหมคะ มาดูได้นะคะ
เอาไหมค่ะ เอาไปให้ยามึงยาให้ยามึง
เอาไปให้คุณยาเบิ่งบ่ครับ
ไปให้ยามึงยาเบื่อเงี้ยในวัน
พี่อ่ะ อันใหญ่อยู่เด้อจ้า
จ้ะ
อันนี้มันเป็นแง่งนะจ้าน้องเขาน่าสิตัด พยายามตัดแล้วแต่ว่ามันบ่ออกแม่นบ่ค่ะ มันก็เลยเป็นแง่งทิ่มน้องอยู่ แต่ว่าน้องเก่งหลายแล้วจ้า เก่งมากแล้วลูก อันนี้เสร็จแล้ว พี่แต่งให้ เก่งมากๆเลยครับป.6 ที่ไหนครับ กุมภาวาเหรอครับ
คุณปอน
เรียบร้อย
ออกก็
เดี๋ยวพี่ใส่ยาฆ่าเชื้อให้